วันนี้มาชมเดวิลสามแปดศูนย์ บินตลาดนัดท่าลานกันครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ อ่า บริเวณ location โดยรอบๆก็จะมีต้นโพเอยต้น อะไรต้นแคก็มี เนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละ ขอให้พลาดทีเถอะ <laughs> บินโดยโปรอูดครับ หมุนซ้ายหมุนขวา โอเคหมุนอันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรเอ่ย
ถ้าอยากเล่น
ถ้าอยากจะเล่นนะครับตามใจ
เฮอริเคนเฮอริเคนกึ่งเฮอริเคน
<laughs> ตามตามใจตามใจคนบินนะครับ ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีเก้าอี้อยู่นะครับผม
มุมมองยาก
ไม่ยากไม่ยากแล้วก็สูงหน่อย ระดับหัวอย่าให้ต่ำกว่าหัว เดี๋ยวซูมหน่อย เดี๋ยววันเสาร์เราจะมาบินโชว์น้องๆเด็กนักเรียนกันนะครับผม ไอ้นี่อะไรวะตำบลท่าลานเหรอ
ใช่
ตำบลท่าลานอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ โอ้ซูมแล้วมันตามไม่ทันครับ zoom out ดีกว่า zoom in แล้วมองไม่เห็นเลย
คนบินก็รีบจังเลย
<laughs> เดินทาง เดินทางไวมากครับ อ่า อย่างว่าแหละเนาะมันเป็นฮอสปอร์ต
ไม่ใช่เดินทางไวหรอกลน อาการลน
<laughs> ฮอสปอร์ตครับ ต้องเดินทางไวหน่อยครับ นี่บินนิ่งๆก็ได้นะครับผม โอ้นี่ติดกล่อง เอช วัน ป่ะเนี่ย
ใช่
<laughs> โอ้ มันจะนิ่งไปไหนเนี่ย ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าติดกล่องเอช
โอ้ลมมันพัดเนี่ย
วัน
โอ้ลมพัดแค่นี้ไม่รู้สึกหรอก อ่าพูดถึงมันยังไม่นิ่งไม่ได้จับมานาน
nose in นะครับผมเขาเรียกว่า nose in นะครับผม สมัยแต่ก่อนนี่ไม่รู้จักเลยอะไรคือ nose in นี่เดินทางเป็นวงกลมนะครับผม เร็วมาก
จะสูงไปไหนเนี่ย
<laughs> ต้นไม้มันเยอะ
เออต้นไม้เยอะโอ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
<laughs> ต้นไม้มันเยอะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ปลอดภัยไว้ครับ เดี๋ยวไม่มีเล่นครับ
<laughs> ต้นแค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 ใจเย็นใจเย็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นโพนะครับผม โอ้โห
เอาละวะไม่หัวแล้วเอาละวะ
ข้ามหัวเลยนะครับผม <laughs>
ไม่หัวแล้วครับ
กล้องตามไม่ทันเลยนะครับผมตอนนี้ ถอยหลังกว่าดีกว่า
ถูกต้องครับ
มาอยู่หลังนักบินดีกว่าครับผม
อ่า
นักบินตัวใหญ่ด้วยหลบง่าย
มีสายไฟอีกต่างหากครับ
มีสายไฟด้วยนะครับ ข้างล่างก็เป็นต้นไม้ อ่ะเดินทางซ้ายขวาทีดิ เอาต้นโพไว้นะ เดี๋ยวแม่ค้าเขาไม่มีร่มอยู่ อ่า ดูสายไฟด้วย
ไหลลงมา
เลื่อนลอดสายไฟมาเลยก็ได้
ไหลลงมา
ไม่ว่า
ไหลลงมา
<laughs> ไอ้ หงายท้องโชว์หน่อย
โอ้โหหายากเลยตอนเนี้ย
<laughs> หงายท้องแล้วอัพ
หาไงท้องนี่ยากเลยเนี่ย
เออเซ็ตไว้เปล่าก็ไม่รู้นะ
ผมด้นสดให้ได้อะถ้าจะเอาอ่ะ
สวยงามจริงๆ สีชมพูหวานแหวว ถ้าเป็นลายคิตตี้หน่อยนะ โอ้โห
เฮ้ยเอามาเอามา
ดูคนเล่นครับเขาจะเห็นบอกว่าหน้าแก่จังเลย
อ่า ตอนนี้ยังไม่ถึงวันเด็กเลยนะครับ มีเด็กๆมานั่งชม หลายท่านอยู่นะครับผม <laughs> มีสาวด้วย
เฮ้ยผมแล้วอ่ะ
<laughs> บินไปหาสาวหน่อยดิ นี่ หัวงูอีกแล้วกู <laughs> โอ้บินนานนะครับเนี่ย ใครเซตไว้เนี่ย
เขาเอาไอ้นั่นทาไว้ยาทน
สี่ห้านาทีแล้วเนี่ย
เอายาทนทาหัวไว้เลยบินนาน
โอ้โหไออะไรนะ ไอเก๊กคูเก๊กคู
พลังแรกนะ เอาพลังแรกทาหัวไว้บินนานเลย
สงสัยใส่เก๊กคูเข้าไปในลูกปืนมอเตอร์
เฮ้ยเอามาเอามาไอ้ยังยังเราไม่
เอาละนักบินยังถอยหนีอ่ะ
ยังเราไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
นักบินยังถอยหนีอ่ะ
มาลงมา
หนีลงแบบโนตอินแจ๋วไอ้ขาขาสกีสไลด์ไปกับพื้นหน่อย
นักบิน ไม่ได้ เสียมาก
ไม่บ้ายุเลยอ่ะ ลงนิ่มๆลงนิ่มๆโอ้โห
เลเวลอ่ะมันต้องลงอย่างนี้ตอนหน้าเสือก อย่าเอาข้างซื้อเอาอย่าเอาข้างซ้ายเดียว
โอเคผ่านไปได้ด้วยดี ต้นไม้เขาปลอดภัยสายไฟก็ไม่ขาดนะครับผม